ท่านเป็นผู้ที่เป็นเหมือนตัวแทนของหลวงพ่อนะคะ มีความสะอาด มีความสว่าง มีความสงบ เรามีความรู้สึกว่าท่านเป็นตัวแทนของพุทธบุตร แล้วก็เป็นตัวแทนของหลวงพ่อ ที่สำคัญก็คือนะคะ ท่านไม่เคยพูดให้ใคร สะเทือนใจหรือเสียใจเลยนะคะ แต่ว่าท่านจะมีความจริงใจและแนะนำ และท่านก็ลงมือทำให้เห็นเป็นแบบอย่าง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็ตาม ท่านจะนิ่งฟัง แล้วก็ท่านก็จะไปจัดการนะคะ ซึ่งบางทีเรานึกว่าท่านลืมไปแล้วนะคะ แต่ว่าท่านก็ยัง สนใจให้ความสนใจเอาใจใส่
คุณธรรมที่เห็นได้เด่นชัดเลยคือคุณธรรมข้อของความอดทน ซึ่งเปียกก็ได้แต่เฝ้ามองแล้วก็อยากจะมีคุณธรรมแบบนี้ตามอย่างหลวงพี่ด้วย ซึ่งเป็นคุณธรรมของความอดทนประกอบกับความเคารพและวินัย รวมทั้งการสร้างบารมีแบบ ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข และเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
หลวงพี่เองเนี่ย จะได้รับการถ่ายทอดจากท่าน ซึ่งท่านมีศิลปะในการสอนที่หลวงพี่ถือว่า หายากในครูบาอาจารย์ทั้งหลาย การสอนของท่านนั้น ท่านจะรู้จังหวะจะโคน ท่านจะมีศิลปะในการสอน บางทีคำบางคำที่ท่านสอนเนี่ย เราเองเนี่ย เมื่อเรารู้ว่าท่านสอนเราเรื่องนี้พูดถึงเราเนี่ย แต่ท่านพูดอย่างให้เกียรติ ไม่เคยที่จะให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ แต่ทุกคำสอนคำตักเตือนของท่านเนี่ยจะเป็นไปด้วยกำลังใจและให้ก่อให้เกิดการพัฒนา
ต้องบอกว่าไม่ได้ห่างหายจากท่าน แต่ก็ยังประทับใจท่านอยู่ตลอดเวลาเพราะท่านเหมือน พี่ชายคนโต เปรียบเสมือนพี่ชายคนโต ที่คอย ให้งานให้กำลังใจ ให้รู้สึกประทับใจในบางสิ่งต่างๆที่เราทำ ท่านไม่เคยที่จะมาตำหนิ ในงานที่เราทำ แต่ท่านกลับส่งเสริมและสนับสนุนในเนื้องาน ที่มันจะเกิดขึ้นแม้ความ งานนั้นเนี่ยมันอาจจะยากหรือลำบาก แต่ว่าท่านก็ยังเป็นกำลังใจให้ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องขอบอกว่า ท่าน เหมือนพี่ชายคนโตอ่ะ ที่พร้อมสละอะไรทุกๆเรื่องให้น้องๆเนี่ยได้เติบโต
หลายปีเลยนะจนถึงปัจจุบันตั้งแต่เริ่มสร้างจนถึงปัจจุบันนี้เพื่อให้ธุดงคสถานล้านนาเป็นธุดงค์ตัวอย่าง ก็ หลวงนาท่านก็อดทนทุ่มเทเสียสละ ก็ต้องเดือนหนึ่งทุกเดือนก็ต้องไปบางเดือนก็ หลายครั้งเพื่อไป ดูให้กำลังใจให้ธรรมะนำปฏิบัติธรรม ในช่วงแรกๆที่มีการก่อสร้างท่านก็ ไปบ่อยเพราะว่า ในช่วงที่มีการก่อสร้าง จะต้องไปดู การก่อสร้างให้มันถูกต้องถูกแบบ เราต้องไปตรวจงาน ท่านก็เสียสละ เวลา ตรงนี้ก็ นับถือ น้ำใจลงน้ำมากๆ ต้องเคารพนะเลื่อมใสเนี่ย ลงน้าที่ ได้ทุ่มเท เสียสละขนาดนี้ ท่านถึงได้เป็นหลักเป็นประธานเป็นศูนย์รวมใจกับ พระภิกษุ แล้วก็ อุบาสกอุบาสิกาและสาธุชนจนถึงทุกวันนี้ ก็กราบขอบคุณหลวงนาอีกครั้ง <laughs> ที่ได้ให้โอกาสในการสร้างบารมี และได้มาอยู่วัดพระธรรมกายจนถึงทุกวันนี้
หากวันหนึ่ง ที่ตัวเธอต้องเหนื่อยล้า หากวันหนึ่ง ที่ตัวเธอนั้นท้อใจ อาจมีคน ที่มาทำให้เธอต้องหวั่นไหว ไม่มั่นใจ ว่าอะไรที่เธอต้องการ ฉันแค่อยากให้เธอลองฟังฉันสักหน่อย แล้วค่อยๆตรึกตรองมองดู เธอนั้นอาจจะมองไม่เห็น ที่เธอเป็นอยู่ ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหนื่อยกาย ไม่ได้แปลว่าทุกข์ สบาย ไม่ได้แปลว่ามีความสุข อะไร ที่มันทำให้เธอนั้นทุกข์ ก็ลอง ถามตัวเองก่อนตอนนี้ พลาดพลั้งไป ใช่ว่าเธอนั้นพ่ายแพ้ แค่เสียใจ ใช่ว่าเธอนั้นอ่อนแอ อยากถามว่าเธอยังจะสู้หรือยอมแพ้ ไม่ต้องแคร์ว่ามีใครเข้าใจหรือเปล่า ฉันแค่อยากให้เธอลองฟังฉันสักหน่อย แล้วค่อยๆตรึกตรองมองดู เธอนั้นอาจจะมองไม่เห็น ที่เธอเป็นอยู่ ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหนื่อยกาย ไม่ได้แปลว่าทุกข์ สบาย ไม่ได้แปลว่ามีความสุข อะไร ที่มันทำให้เธอนั้นทุกข์ ก็ลอง ถามตัวเองก่อนตอนนี้ มีความสุขหรือเปล่า
ล้านนา เพราะท่านเป็น ผู้ที่ บุกเบิก นำบุญมาให้ชาวล้านนา ในระยะแรกๆจนกระทั่งทุกวันนี้นะพวกเราชาวล้านนาก็ ซาบซึ้ง ถึง เมตตาจิตของท่านเสมอ ไม่เคยลืมนะคะเพราะว่าชาวล้านนาแม้กระทั่งเด็กวัยรุ่น ที่อาจารย์ได้เคยร่วมงานกันมาอาจารย์ก็ยังประทับใจท่านยังเป็นห่วงเป็นใย ใน พฤติกรรมของเด็กวัยรุ่นก็อยากจะให้เด็ก เหล่านั้นมีเป็นเด็กดีมีคุณธรรม เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็กราบขอบคุณในเมตตาจิตของท่าน มาณ โอกาสนี้ที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของ พระอาจารย์ชนา มาครั้งนี้ด้วย
ขออวยพรให้หลวงพี่ชนา มีอายุมั่นยืนยาว อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลาน ชาวล้านนาเป็นนานๆคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ เทอญ สาธุ
ขอให้หลวงพี่มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง สร้างบุญสร้างบารมีสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ
แล้วก็ขอหลวงพี่เป็นหลักชัยของพวกเราอยู่นานๆนะคะอย่าทิ้งธุดงคสถานล้านนาไปไหนนะคะค่ะ
ฉันแค่อยากให้เธอลองฟังฉันสักหน่อย แล้วค่อยๆตรึกตรองมองดู เธอนั้นอาจจะมองไม่เห็น ที่เธอเป็นอยู่ ลองถามใจเธอดูว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไร เหนื่อยกาย ไม่ได้แปลว่าทุกข์ สบาย ไม่ได้แปลว่ามีความสุข อะไร ที่มันทำให้เธอนั้นทุกข์ ก็ลอง ถามตัวเองก่อนตอนนี้ มีความสุขหรือเปล่า